เมืองเจายอง แหล่งผ้าทองาม บ้านดอนหลวง บ้านดอนหลวง ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เป็นชุมชนชาวยองเก่าแก่ที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ระบุไว้ว่า ในรัชสมัยของเจ้ากาวิละ ได้กวาดต้อนผู้คนจากเมืองยอง เมืองยู เมืองหลวย ในสิบสองปันนามาอยู่ในล้านนา เพื่อเป็นการฟื้นฟูเมืองขึ้นมาแหมเตื้อหนึ่ง นับว่าเป็นบรรพบุรุษของคนละปูนก็ว่าได้บ้านดอนหลวง ได้ช่วยกันอนุรักษ์วิถีชีวิตของชาวยองเอาไว้อย่างมั่นคง ด้วยความสามารถด้านงานฝีมืออันโดดเด่น จึงทำให้บ้านดอนหลวงมีงานฝีมือเป็นเอกลักษณ์ของตัวเก่า บ่ว่าจะเป็นการทอผ้าฝ้ายทอมือที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ และผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือแปรรูปอื่นๆ อีกมากมายหลังจากเสร็จงานประชุมหมู่บ้านแล้ว ป้านง แม่ครัวมือฉมังประจำหมู่บ้านดอนหลวง ได้ลงมือปรุง หมี่สแนท หรือยำผักรวม ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวบ้านดอนหลวง ประกอบด้วยผักพื้นบ้านหลายชนิด ซึ่งป้านงได้เก็บมาจากสวนผักปลอดสารพิษบ้านดอนหลวง
มะขามเปียก
น้ำยำสูตรเด็ด เคี่ยวได้ดี ส่งกลิ่นหอมโชย เมื่อนำมามีกับวัตถุดิบที่เตรียมไว้ ช่างลงตัวกับความหวานกรอบของผัก เพิ่มรสเผ็ดเล็กน้อย จากหอมแดงและพริกป่นคั่ว ตบท้ายด้วยกระเทียมเจียวใหม่ๆ ส่งกลิ่นน่ากินเป็นทวีคูณ จวนให้หิวยิ่งขึ้น บ้านดอนหลวง มีศูนย์ทอผ้าภายในชุมชน มีศูนย์รวมผลิตภัณฑ์เครือข่าย กลุ่มทอผ้าหัตถกรรมปืนบ้าน และร้านจำหน่ายสินค้า จากผ้าฝ้ายทอมือของชาวบ้านดอนหลวง และจากชุมชนใกล้เคียงให้เลือกซื้อมากมาย บ้านดอนหลวงจึงเป็นแหล่งผลิตงานหัตถกรรม ผ้าฝ้ายทอมือรายใหญ่ และเป็นที่รู้จักมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ โดยเริ่มเป็นที่รู้จักจากงานแต่งสีอวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวง งานฝีมือที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น พัฒนาปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย จนเป็นรายได้หลักของชุมชน ที่บ้านดอนหลวงนี้ ยังพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกสารทิศ มาเฮียนหูงานหัตถกรรม ผ้าฝ้ายทอมือที่ผูกพันกับวิถีชีวิตชาวบ้านดอนหลวง มาเป็นเวลานานนับร้อยร้อยปี